สวัสดีครับวันนี้เราจะไปกินครัวตะเคียนเลื่อนกันนะฮะ นี่มากันสองคนครับ
ตอนแรกจะไปไหนนะครับ
ฮะ
ตอนแรกเราจะไปไหนนะครับ
ตอนแรกจะไปบ้านพี่เหริยงครับแต่ว่าเปลี่ยนแผนครับเพราะว่าพี่เขา
มาฉีดวัคซีนครับมาฉีดวัคซีนนะครับ
ไม่ว่างครับ จบเลย
เราก็ต้องมีกิจกรรมยามว่างนะครับ ภาษาคนโสดอย่างพวกเราครับ
เฮ้ยโสดได้ไงผมมีมีแล้วนะ
ภาษาคนโสดอย่างผมครับ
คุณมันโสดไปไปเรื่อย
ยินดีครับ
นะ โอเค แล้วเดี๋ยวไปเจอกันเดี๋ยวไปสั่งอาหารกินกันครับ <laughs> สวยจัดวันนี้ นี่นะ
วันนี้เรามาตะเคียนเลื่อนนะครับย้ายมาฝั่งนี้แล้ว
นี่ นี่
ชุดชุดครัวเหมือนเดิมครับ
ชุดครัวนะ
พี่เขาเหมือนเดิม
แม่ครัวเหมือนเดิมครับ
ยังทำแบบเดิมๆ
ย้ายมาจากเอ่อฝั่งตรงข้ามนู้นนะแล้วก็มาอยู่ตรง
แต่ตอนนี้ตอนนี้ปวดหัวคือคนมหาศาลค่ะพอร้านใหญ่คนก็ใหญ่เยอะไปหมด
ตรงไหนนะ อ่า
ดีนะพี่
ดีแล้วดีแล้วพี่
มีมี มีลูกค้าดีกว่าเงียบ เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยดีกว่า
อ่า โอเค
มีปลาอะไรพี่วันนี้
มีปลาเปรี้ยว
มาสองคนเองเอาแบบ
มาอะไรดี
เอาแบบพออิ่มอ่ะพี่
พอพออิ่มพอพี่
เอาปลาแดงตัวไม่โตดีกว่าถ้ามีเพราะว่ามันมีปลาเปรี้ยวตัวโต
โตไม่ไหวเอาแบบธรรมดาพอ
อันนี้คืออะไรเนี่ย
อันนี้คืออะไรพี่ แกงป่านะ เป็ด เอาดีกว่าดูเมนูดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยว
มีปลากายด้วย
เดี๋ยวพี่ดูเมนูดีกว่ารูปหล่อเมนูพี่นะ
โอเคโอเค อ่าเออ บรรยากาศที่ร้านครับ นะครับ วันนี้นะเราวัน
แบบว่างๆนะ
ว่างๆนะ สั่งนี่ ครัวตะเคียนเลื่อน อาหารดีนะ อาหารแบบบ้านๆเลย โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวรออาหารมาแล้วกัน เดี๋ยวรอดูกัน
ขอบคุณลุงมากครับ เจนครึ่งลุงครึ่งครับร้านนี้ ยินดีครับ จะได้อัดเพิ่มไปอีก อันนี้เราสั่งไปสามอย่างเหลืออีกสองอย่างแล้วครับ
โอ้โห น่ากินน่ากินงั้นเลยครับอันนี้อะไรครับ
แกงป่าไก่บ้านครับ
แกงป่าไก่บ้านและนี่ครับ
ไข่ระเบิด
โอ้โหอันนี้นะครับ
ไก่คั่วเค็มครับ
สุดยอดฮะโอเค
โอเคครับเท่านี้ครับ
เท่านี้นะ จบนะร้านนี้ กินอย่างเดียวไม่คุยเลย อร่อยไหมเนาะ
อ่า
ฮะ อร่อยนะไข่ เลยนะ
เรื่อง
อันนี้อ่ะ
อร่อยครับ
อันนี้อ่ะ กินอย่างเดียวเลยโอ้โหตาย
เดี๋ยวก็เรา กำลัง สนุกกับอาหารอยู่ครับ จบนะครับ ขอให้คุณติดตาม อี พี หน้า สวัสดีจ้า